เราอยู่ในด่านโตเกียวนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นด่านที่3ก็คือเรือ
All passengers, return to your cabins immediately.
นี่ไง เราอยู่บนเรือในมหาสมุทรนะ
Lock your doors
คะทุกคน
and remain inside until you're clear to leave.
กำลัง มุ่งหน้าไป
All military personnel,
ที่ไหนสักที่หนึ่งอะ
report to Cargo Bay 1.
เพราะว่าตอนนี้เรือมันยังไม่จอดเทียบท่านะ
They're on board.
โอเค ตอนนี้เราอยู่บนเรือกลางมหาสมุทร
Looks like somebody got through.
โอ้ มีเฮลิคอปเตอร์บินผ่านหลายลำเลยอะ จะมีซอมบี้บนเรือไหมเนี่ย ยิงก่อน
Checking it out.
โอ้ คน ไม่ใช่ซอม
We don't know yet. Stay where you are.
คน ผู้โดยสารนะคะทุกคน ที่มากับเรือด้วย จุดมุ่งหมายเราจะไปที่เครื่องหมายดาวๆตรงนี้เลย โอ้ยตอนแรกนึกว่าซอมบี้ซัดไปซะเต็มแม็กเลยอะ
They're here!
เต็มเหนียวเลย โอ้ อันเนี้ยน่าจะใช่ซอมบี้แล้วแหละเสียงมันแห่ ไป ซัดไปซะเต็มเหนียวเลยเมื่อกี้ อย่ายิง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 โอ้ยมันกลัวมาเต็มเลยใส่กระสุนก่อนไป ยิง โอเค อ่ะสุดอ้ายมันนะ ว้าว
Don't come out of your cabins!
ด้านนี้นะคะยิง
One of them is hiding. Found the creeper.
เอ้ยยิง เกงแดงอีก
Some of the passengers are still in their rooms.
แล้ว เมื่อกี้เขามา
Thank you. We've got it from here.
ตะปบ ทหารเรานะคะทุกคน
C4, do you read me?
Yes, what the hell is going on?
นี่อันนี้เป็นจุดเติม
We don't know how the infection entered the ship, but we must get it under control.
เสบียง
What can we do?
กระสุน
They're coming from the cargo deck. Try to get down there and seal it off.
Head in there now.
เดี๋ยวนะ เราต้องกดไปที่ลิฟต์ เรียบร้อยเราถึงหน้าลิฟต์แล้วรอลิฟต์เปิด
We'll move once we regroup.
เฮ้ยเปิดมาซอมบี้ไปลิฟต์เลย โอเค ยิง ไป
Changing ammo! Rescue leader, what are we getting into?
เรา กดลิฟต์กำลัง
Cargo bays are being overrun.
ลงไปด้านล่างนะคะทุก
Take up with the military when you get there.
คน
Be rot and rotted.
แต่ไม่รู้ชั้นที่เท่าไหร่นะ โอเคถึงแล้ว โอเคไปกัน ฝั่งตรงข้ามจุดมุ่งหมายเราคือฝั่งตรงข้าม
My husband, deck 12, room 54.
อันนี้
Searching a step.
เปิดก่อน
They're in the next bay.
โอเค
Hurry!
เป็นแบบ จุดปืนนะคะทุกคนเก็บมากระบอกหนึ่งก่อน
This looks loud.
ทางด้านนี้จุดจุบกระสุน นี่เราต้องกดตรงนี้เลยตึ๊ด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 
Nice.
Showtime.
เรียบร้อย รอประตูเปิดเปิดแล้วไปกัน ว้าว
What did I get?
เปิดก่อนเลย อาวุธ ปืนผ่าหน้าไม้ เก็บระเบิดที่เพื่อนเราทิ้งไว้ ก่อนโอ้ข้างล่าง
Here they come!
ซอมบี้
They're getting in through those gates! How do we close them?
โอเคเรียบร้อย โว้วไม่ต้องปีนขึ้นมาไม่ต้องปีนขึ้นมายิงยิง
Mowing them down!
กาดยิงลงไปเลย ถ้ามันเยอะเกินก็ปาระเบิดให้ไปกินไป
They won't stop until we close the gates!
จก ยิง ยิง ไม่ต้องขึ้น บอกเลยไม่ต้องขึ้น ถล่มไปเลยจ้าจุกจุกจบจบ ใส่กระสุน อุ้ยมันมาอีกเวฟนึงแล้วอะมันจะขึ้นมาอีกฝั่งนึง
All that practice paid off!
อะ เอ๊ะอีกฝั่งนึงฟังเห็นกระเป๋าเหมือนกระเป๋าแบบ กระเป๋าที่ตั้งใครคนได้อะ เดี๋ยวฟังอ้อมไปดูก่อนมันมีตัวส่งเสียงด้วยนะ เดี๋ยว เอ๊ะ ตรงนี้มีสวิตช์ให้เรากด เฮ้ ว้าว ยิงยิงอุ้ยตัวชุบพีบีนั่นแหละตัวแสบเลยโอ้โห
Throwing a grenade!
บานปาระเบิดไปแตก
Loading fresh ammo!
ใส่กระสุน ไปยิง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 อุ้ยมันหัวเขียวกันด้วยอะ ไปเก็บระเบิดก่อน เผื่อใช้ในยามฉุกเฉิน เผื่อของหมดของขาด ไอ้ชุดพีพีมันระเบิด ว้าว มันขึ้นมาอีกฝั่งนึงอะทุกคนมันต่อตัวกำลังต่อตัวขึ้นมา เอ๊ะเราต้องกดฝั่งนี้ก็ได้ระวังตะปบยิง เฮ้ เนี่ยมันขึ้นมาฝั่งนี้ มันจะขึ้นมาฝั่งนี้
Grenade going out!
ปาระเบิดไปให้มันแตก เฮ้ ไป ปา เดี๋ยว เก็บกันโว้ยมันสอยเรา จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม ฮะ เก็บ เฮ้ ไป ยิงยิงยิงอัดยิงอัดไปเลย โอเค
Reloading!
ว้าว โดนตัวไหนตะขบไปวะเนี่ยไอตัวส่งเสียงมันน่าจะอยู่ด้านหลังนะคะทุกคนมันเป็นลูกส่งเสียงอะ เฮ้ใส่กระสุน ว้าว ปา ช็อต เฮ้ ไป เฮ้ เดี๋ยวเก็บก่อนโอเคเรียบร้อย ด้านล่างเหมือนจะเคลียร์แล้ว
We've sealed off the cargo bay.
JSDF are locking down the ship to funnel infected toward their base and the rear deck.
เดี๋ยวนะ เก็บ ระเบิดก่อน
We're going to create a kill zone up there.
โอเค เราต้อง มองว่าเราต้องไปจุดไหนอะเมื่อกี้ประตูอยู่ ฝั่งนู้น
This may already have gone too far.
Doubt isn't going to help us.
โอเคประตูนี้เรายังไม่ได้กดเราน่าจะกดไป
I'm sorry.
2-3 ประตูนั่นแหละฟังจำไม่ได้ ได้แล้ว ลงมาด้านล่างนะคะทุกคนด้านล่างจะเป็นเหมือนสวนโรงงานควบคุมอ่ะโอ้ยเครื่อง
Says they can turn in 12 seconds.
จักร เต็มไปหมดเลยอะ มา เอ๊ะจุดมุ่งหมายเราคือตรงนี้ ลิฟต์ โอเคกดลิฟต์ก่อน ระหว่างรอลิฟต์มาว่าเปิดมาซอมบี้อยู่เนี่ยอ้ายว่าแล้ว
Get together, then we leave.
เปิดมาเจอน้องสมแน่จริงด้วย
Rescue leader, we're taking the elevator to the atrium.
ไปกัน เฮ้
Everyone's
เราต้องขึ้นไปด้านบนนะคะทุกคนเมื่อกี้เราลงมาจากด้านบนตอนนี้เรากลับขึ้นด้านบนแล้ว ไป โว้ว
Total shitstorm.
โอ้โหเหมือนอควาเรียมเลยอะตรงกลางอะ โหยปะทะเดือดเลยอะ ยิงยิงยิงซัดซัด เอือ
Loading fresh ammo!
ยิงไม่ได้ก็ฟัน ยิงยิง ไป เอือ ซัดไป มีอะไรใส่หมดแบ็ค
Mowing them down!
เฮ้ มองก่อน จุดเครื่องหมายดาวๆทางนี้ยิงยิงยิง ไปเราต้องขึ้นบันไดไปก่อนนะคะทุกคน มันมีเสียงประกาศอะ เฮ้ ยิงยิง
This ship was a disaster waiting to happen.
เนี่ย จุดมุ่งหมายเราอยู่ตรงไหน
Every precaution was taken.
จุดดู กระสุนเก็บ
Well, it appears that wasn't enough.
นี่ปืน
The crew followed the same procedure as every other ship, and none of them.
ยิงยิง ยิง
This ship is
ยิง ไป
was rushed. Why are you arguing?
ใส่กระสุนโอ้ยมันเฮ
It happened.
่
How doesn't matter right now.
ไม่ได้กินอัวหรอกบอกเลยไม่ได้กิน เดี๋ยวนะ มันต้องลงไปในโดมด้าน ล่างปะ
Take them out!
Nearby. I spotted a stalker up ahead.
เก็บก่อนเพื่อนเราทิ้งไว้
You see that infector?
โอเค ไป เรียบร้อย เหมือนจะต้องโดดลงด้านล่างตรงเนี้ย เนี่ยไอตัวส่งเสียงมันต้องอยู่ด้านซ้ายมืออะ ลงก่อน ตัวส่งเสียงอยู่ไหนวะ นี่ไงตัวส่งเสียง
Loudmouth down!
โอ้ย โอเค รักษาพยาบาลตัวเองเฮ้ย เพื่อนเราตัวเฮด ได้รับบาดเจ็บหนักเลยอะ
I needed that.
ไม่แทบไม่มีเลือดอะเดี๋ยว เพื่อนเราอยู่ไหนวะตัวเฮดอะ
All that practice paid off.
ว้าว ว้าว เราก็โดนตะลุมบอลน่ะ โอเค มันมีเสบียงเก็บ
Take a look at this.
They're all down.
เจอแต่ตัวเอส เพื่อนเราอยู่ด้านบน ว้าว เราต้องขึ้นไปช่วยเพื่อนเราด้านบนน่ะ เดี๋ยวนะ ว้าว จะตายแล้ววะ เพื่อนเราจะตายแล้ววะยังไงดีมันเนี่ย ว้าว ไอ้เหี้ย ว้าว เราขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะทุกคน โอ้ มันนับถอยหลัง36แล้วว่ะ35 34แล้วขึ้นเครื่องใหม่กระโหลกเหมือนเพื่อนเราจะตายอ่ะ โอ้ ย
We are Rescue Team 4, here to help.
โอเค
We've sealed off the ship.
เพื่อนเรารอดแล้ว ตอนนี้
Most of them are headed to this position.
Loading fresh.
โหดีนะ
We will send an alarm
เรา ข้ามมาเขตเป้าหมายได้สำเร็จอะ
to bring in the rest. Get the remaining defenses up.
ถ้าเราไม่ข้ามมานี่เพื่อนเราตายเราตายด้วยอะ ยิงยิงยิง
Probably also.
ไป ว้าว โอ้ย
No more
เหมือนเราติดเชื้อนิดนึง โอเคเก็บกระสุน
Reloading!
Defense kit.
ค่ายกล โอเคเปิดกระเป๋า
We need guns covering those upper levels.
กระเป๋านี้คือกระเป๋าปืนนะคะทุกคนตรงนี้วางรั้วรวด น้ำช็อตไฟฟ้า
Electric grid powered up.
เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเพื่อนเรา drop อะไรอะระเบิดไว้ปะ ไอเนี่ยที่ฟังตามเก็บตลอดอะ
Quiet here.
โอเค
Check your weapons!
ปะ
We are running out of time.
เรา ต้องสังเกต
Let's go! Eyes open for
หากระเป๋าแบบกระเป๋าเครื่องกลอะที่ฟังบอกเจออีกหนึ่งกระเป๋าแล้ว
Yes!
ปะ
Found a defense kit!
เราต้องวางค่ายกลนะคะทุกคนว่าจุดยุทธศาสตร์ตรง ไหนดี
Auto turret running.
ติดไปแล้ว เดี๋ยวนะ เอ๊ะในตู้คอนเทนเนอร์มันแวบๆอะมันสามารถเปิดได้อะไม่ได้ ดี๋ยว รั้วลวดหนาม ฝั่งนี้ไม่มี ไม่มี โอเค เราต้องมองหาก่อนนะคะทุกคนว่า มันมีอีกไหมอะเผื่อมันมีกระเป๋าซ่อนแล้วเราไม่รู้ อันนี้เป็นชุด control นะคะทุกคน มันบอกให้เรากด X มีไม้ด้วย น่าจะแบบว่า เรียกซอมบี้มาจุดนี้อะ ใช้พลังคลื่นเสียงมา แต่เราไม่รู้ว่า wave ซอมบี้อะมันจะวาวด้านไหนอะ นั่นไงมันมาแล้ว ปีน ไอ้ด้านไงหน้าประตูอัดอัดอัด อัดเข้าไป
Mowing them down. Reloading.
ใส่กระสุนไปยิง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 
Don't shoot me!
สาดไปเลยจ้า โอ้โหเจอแกตกปลาไปเมื่อฟ้าโมเดน โอ้ก็เยอะเหมือนกันนะ
Throwing a grenade.
ปาระเบิดไป
All that practice paid off.
ปาไป เฮ้ระเบิดแล้วหมดเดี๋ยวค่อยไปเก็บ ไป
Stand a chance!
โอ้ซับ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 หุย มันเข้ามาแล้วว้าวเครื่องระเบิดเก็บ เครื่องกระสุนเก็บ ไป
They should be running from me!
ปา ลา
Watch your fire!
เฮ้
Grenade going out!
ปา ยิง เฮ้เก็บ ไป
They're pouring in from behind us!
ว้าว ซัด ซัดก่อน หุยมันมารอบทิศทางมากเลยอะ
Loading fresh ammo! Mowing them down!
เฮ้ นี่ไง เฟสนี้เรายังไม่ได้กั้นปา ยิง ยิง ไม่ไหวก็ปา
Throwing a grenade!
แล้วก็ซัด ก่อนที่มันจะปีนเข้ามา นั่นไงมาอีกแล้วมันมาสมทบ ซัด ไป โอ้ ว้าวฟัน ยิงยิง ใส่กระสุน ไป เทเก็บเครื่องระเบิด
My world now!
เครื่องกระสุน
More!
เลย
Racking them up!
ยิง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  ไอ้ตัวส่งเสียงมันอยู่ด้านซ้ายมือทุกคน ฟังเห็นลูกศรนะฟังไม่เห็นตัวว่ามันอยู่ไหนอะ พัน มันอยู่นี่
We got a screamer!
มันอยู่ฝั่งนี้ เรียกพวกใช่ไหม
I got the creep!
ไปซัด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  เพื่อนเรา drop ระเบิด
Is that it?
เฮเก็บ
Brace yourself for another assault.
God damn it!
เราต้องไปที่จุดหมายนะคะทุกคนไปเก็บก่อน เฮ้
They're coming in!
ไปกัน มันมาอีกเวฟนึงแล้วอะ ว้าว
All that practice paid off.
โอ้ย เยอะเลยอะ นี่ป้อมปืนก่อนเข้าป้อมเลย ประเคนกระสุนปืนกลไปเลยจ้า สับหลุนๆไปเลย อุ้ยเพื่อนเราบาดเจ็บ2 คนอาการสาหัสตอนนี้
Mowing them down.
เทคนหนึ่งโดนช่วยไปแล้วเหลือคนหนึ่งตัว S
Someone!
ตอนนี้ต้องช่วยตัว H ก่อน S โดนช่วยไปแล้ว
Great. We can use the help. I see an infector.
Heads up! Screamer!
เก็บ
These meds will help.
Changing ammo! That was too close. Do not let them through!
เฮ้ เก็บ
Check it out.
ตัวเองก็ต้องฮิวตัวเองด้วยนะคะทุกคนตอนนี้ตัวเองเริ่มจะไม่ไหวแล้ว
We are losing ground!
แดงแล้ว ว้าว อย่านะ ยังไม่ได้ฮิวเลย อย่าเพิ่งน้ำลาย
Rear flank!
เมื่อกี้ฟางเจอกระเป๋าไข่กลเหลืองๆอ่ะด้านหลังวะ ฟางเห็นแวบๆอ่ะ โอ้ยแย่เลย ว้าว ฟันฟันฟันไอ้โดนพุ่มพุ่มไอ้เจ็บไฟ ว้าว ไปนะ
Reloading!
Grenade going out!
ปายิง
Team member down!
ชาร์จ
We got a full charge!
เหมือนเฮลิคอปเตอร์สาดไฟลงมาทุกคน
Someone help!
เสือ ยิงยิง โอเคไป
Somebody stop me!
เหมือนเฮลิคอปเตอร์มารับเราแล้ววะ
My world now!
เฮ้
Get the bastards back!
ไป ขึ้น
They should be running for me!
เฮลิคอปเตอร์หายไปแล้วว่ะ ยิง ไปซัดซัดซัด ซัดซัดซัด เรียบร้อยมันขึ้นเครื่องหมายถูกแล้วอะ
All units, perform a full sweep of the ship. No mistakes.
เสียงเฮลิคอปเตอร์อะ
Passengers,
โอเค
we have regained control of the ship and commence the final sweep.
เรียบร้อย
Please stay in your cabins until we give the all clear.
อ่ะเคลียร์แล้วนะคะ ทุกคน
My parents got on the ship yesterday.
เอ้ย
They'll have arrived by now.
เหนื่อยจริงๆไอ้เมืองโตเกียวเนี่ย
We'll be needing people like you when we get there.
ว้าว
And when we return.
แสงตะวันของวันใหม่อยู่ที่ริมขอบฟ้า ผ่านแล้วจ้า